กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะใครยังไม่ได้กดตาม กดติดตามให้เราด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะเวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ทางเราได้นำแบ่งปันนะคะวันนี้เจอหน้าน้องเอ๋สวยๆอีกแล้วนะคะไม่มีอะไรมากมายนะคะการคำนวณ อีกเช่นเคย เพิ่มเติมวันนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด2คลิปอย่าลืมไปรับชมด้วยนะคะสำหรับลาวมาแล้วนะคะนะสลากกินแบ่งลาวนะคะเดี๋ยวเราจะพูดให้ในคลิปที่2นะคะคลิปแรกก็จะเป็น ฮานอย VIP ฮานอยพิเศษแล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือลาวสตาร์เนาะชื่นชอบแบบไหนสามารถตามกันได้เลยที่สำคัญนะคะอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยทุกๆคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้เราเสมอ1คอมเมนต์1กำลังใจนะคะไลค์แชร์อีกนะคะโอ้ความสุขของพวกเรามีแค่นี้เองไม่ต้องการสิ่งอื่นใดจากท่านผู้ชมเลยเนาะเข้าสู่โหมดวันพฤหัสแล้วนะคะ พฤหัสที่เท่าไหร่คะท่านผู้ชม15แล้วนะคะเวลาผ่านไปเร็วนะคะพาไปครึ่งเดือนแล้วนะคะเดือนนี้เร็วมากท่านผู้ชมเห็นเหมือนหนูไหม เร็วมากเลยเนาะวันนี้ก็ขอให้มีความสุขในการทำงานแล้วก็อย่าลืมเช้าสดใสนะคะยิ้มก่อนนะคะก่อนออกจากบ้านนะคะทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขคิดบวกเสมอก่อนก้าวเท้าออกจากบ้านและที่สำคัญแมสอย่าลืมติดไว้ด้วยนะคะร่มเสื้อกันฝนนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเราก็ไม่รู้นะคะว่า ฝนจะตกตอนไหนแดดจะออกตอนไหนนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแดดออกเป็นเรื่องธรรมดามากนะคะเพราะว่าพายุเข้านะคะเราต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงนะคะ บางครั้งเงินก็ไม่ได้สิ่งสำคัญเสมอไปร่างกายเรานะคะแต่ก็ขาดไม่ได้นะคะเงินไม่ได้สิ่งสำคัญแต่ขาดไม่ได้จริงไหมคะท่านผู้ชมนะถูกใจใครก็สามารถ คอมเมนต์ได้นะคะวันนี้ไม่มีอะไรมากมายพูดคุยตามภาษานะคะ ครอบครัวคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ แฟนเพจ Facebook ไปกดตามหรือยังคะแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะต้องมีหน้าหนูนะคะแล้วก็หน้าคุณบูมนะเป็นโลโก้ช่องเลยเห็นชัดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนใช้ชื่อคนบ้าหวยเยอะนะคะทั้งที่ไม่ได้เก่งไม่ได้แม่นไม่ได้ดังอะไรมากมายนะคะเราเป็นแค่คนธรรมดานะคะเจอหน้ากันสามารถพูดคุยทักทายได้เลยถ่ายรูปก็ได้นะคะกอดกันก็ได้นะคะ กอดกันได้เลยพี่น้องกันนะคะชื่นชอบพวกเราก็ อย่าเขาเรียกว่าอย่ามองอย่างเดียวนะคะทักทายกันได้นะคะเราไม่ได้หยิ่งนะคะตัวจริงน่ารักมากใช่ไหมคะ วันนี้นะคะมีคำคมมาอีกแล้วนะคะอย่าดีแต่คิด แต่จงคิดให้ดีอย่าดีแต่พูดแต่จงพูดให้ดีอย่าดีแต่ทำนะแต่จงทำสิ่งดีๆนะคะอย่าดีแต่เป็นคนนะคะแต่จงเป็นคนที่ดีนะคะ จริงไหมคะท่านผู้ชมทุกอย่างที่หนูพูดมานะคะเป็นสิ่งที่ดีๆแก่ท่านผู้ชมในทุกๆวันแน่นอนนะคะ วันนี้เรามาคำนวณลาวสตาร์สิคะว่าเมื่อวานออกอะไรนะคะ14นะคะ ออก056ล่างออก72ต่อกันเลยนะวันที่15ลาวสตาร์เด่น7ลอง8เน้น72 70 73ลอง87 82 89กัน74 74นะคะ83 470 973 782ฮานอยพิเศษกันต่อเลยจ้าอย่าเสียเวลาอย่ารอช้านะ พิเศษออก638ล่างออก77สำหรับวันที่15ฮานอยพิเศษเด่น8ลอง7เน้น85 82 89ลอง78 76 73กัน80 79 782 389 476ยาวกันต่อเลยนะคะสำหรับฮานอยธรรมดาแต่อาจจะไม่ธรรมดาก็ได้วันนี้อย่าลืมนะคะวิ่งรูทไว้ก่อนนะคะอย่าเชื่อมั่นในการเจาะพวกเรามากนะพวกเราก็เป็นแค่คนธรรมดาซึ่งไม่อยากรู้นะคะว่าเลขจะออกอะไรนะคะอยากให้พี่ๆนะคะเล่นไปตามสเต็ปนะเล่นไปตามทุนของแต่ละบุคคลนะคะแล้วก็เล่นวิ่งไว้ก่อนนะคะน้องเอสอนไว้นะคะ อย่างน้อยได้ทุกวันแน่นอน นะวันไหนไม่ได้บอกกันด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งอ่ะสำหรับวันที่14ฮานอยธรรมดาออก616ล่างออก09นะคะต่อเลยวันที่15ไปเร็ว นะไปเร็วมาก เพราะว่าวันนี้เราพูดช้าแล้วก็มี2คลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ15ฮานอยเด่น0ลอง9เน้น01 08 05ลอง98 91 96กัน06 95 396 208 705ยาวกันไปด้วยการคำนวณสุดท้ายแล้วนะคะแต่ยังไม่ท้ายสุดนะ สำหรับฮานอย VIP เมื่อวานนะคะ ออก277ล่างออก56ซึ่งเข้านะคะเข้าไหมคะเมื่อวานไม่เข้านะคะมีเข้ามีหลุดบ้างเป็นธรรมดานะคะพวกเราเป็นแค่แนวทางเนาะ อย่าดูเพลินนะคะจดไปด้วย นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกแหละค่ะเลขหลุดนะคะน้องเอที่เก่งๆนะคะน้องเอดีๆนะคะน้องเอน้องบูมสวยหล่อนะคะถ้าเลขไม่หลุดก็พูดมากใช่ไหมพูดเยอะเป็นธรรมดานะคะไม่เป็นไรพวกเราก็ยินดีรับคำติชมเสมอเนาะ ต่อด้วยวันที่15ตุลา2563ฮานอย VIP เด่น0รอง9เน้น09 05 01รอง98 91 92กัน07 95 609 492 190วันนี้ก็จบไปแล้วค่ะกับแนวทางดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นลาวสตาร์ฮานอยฮานอยพิเศษฮานอย VIP อย่าลืมรับชมให้จบไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมไปรับชมลาวพัฒนาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ